พุทธังธัมมังสังฆังนะพุทโธธัมโมสังโฆ นิสัมมะกรังเสโยใคร่ครวญทบทวนก่อนแล้ว ค่อยลงมือทำดีกว่า สุขกายสบายจิต สุขกายสบายใจเนาะทุกท่านทุกคนที่พึ่งธัมโมก็เป็นที่พึ่งสังโฆก็เป็นที่พึ่ง แต่การดำรงชีวิตทีนี้ ทำความเข้าใจด้วยการดำรงชีวิตใช้ชีวิต อยู่ทุกวันทุกวัน ทำทุกวันแล้วก็เราก็ตรวจเราก็สำรวจตรวจดูตัวเองนะ ว่ามันผิดพลาดบกพร่องอะไรบ้างอะไรใช่ไหม ที่มันเสริมมันเติมขึ้นมา ในสิ่งที่มันดี มันมีอะไรบ้าง ก็ต้องสำรวจตรวจดูนั่นแหละ ถ้าพูดถึงรายละเอียดลงไปนี่ นั่งดู คิดอยู่เสมอเสมอว่ายืนเดินนั่งนอนสี่อิริยาบถ เราต้องตามดูความรู้สึกนึกคิด หรือทำสมาธิ หรือเรียกว่าภาวนาเนี่ย สมาธิแปลว่าความตั้งใจ มั่น ไม่ใช่ส่งแต่ ความคิดไปข้างนอกมีแต่ปัญหาเต็มไปหมดเลย ปัญญา ไม่เจริญ มีแต่ปัญหาทีนี้ ในขณะที่ปัญหาที่มันรุมเรานั้นนั่นคือตัวปัญหา อย่างหนักเลยนะ คิดแล้วทำมาแล้วมันเกินกำลังตัวเองทีนี้อันนี้ก็สำคัญ ถ้าพูดถึงเรื่องทรัพย์ภายนอกทีนี้ เราก็ใช้จ่ายเกินความจำเป็นอีกอย่างก็หมายถึงว่า ทำไปทำไป เดือดร้อนภายหลัง ทำไปทำไป ก็ไม่รู้จักกำลังทรัพย์ของตัวเองไม่รู้จักกำลังกายของตัวเอง อันนี้ก็ จะนำความเดือดร้อนมาให้ตัวเองเนาะทำอะไรก็ช่าง ให้รู้จักกำลัง พละกำลังของตัวเองกำลังเรามีน้อย อย่างยกตัวอย่างอายุมากขึ้นนะ มันถดถอยไปถดถอยไป เรื่องเล็กๆน้อยๆนะแต่หลวงพ่อก็มีความรู้สึกว่าเล็กๆน้อยๆนะ แต่คนไม่เข้าใจเยอะนะเยอะ เยอะมากเลย เพราะว่าก้มหน้าก้มตาทำมาหากิน ในสิ่งที่ถนัดในสิ่งที่ชำนาญการ และหลายคนก็มีอยู่แต่หมายถึงว่า บางสิ่งบางอย่างก็ ลืมไปว่า สิ่งเหล่านี้ควรที่จะศึกษา ควรทำความเข้าใจมันรู้นะ ถ้าไปนั่งสมมตินั่งเล่นโทรศัพท์ทั้งวันหรือจะมานั่งดูทีวีทั้งวันเป็นต้น แล้วเพราะว่าถ้าอย่างนั้นก็คิดผิดแล้วนะ เราดูเพื่อศึกษา เหมือนกับการเรียนรู้เหมือนตอนเรียนรู้ เรียนจบแล้วได้ทำงาน บางคนหลายหลายคนก็เรียนจบแล้วไม่ได้ทำงานเลยใช่ไหม แต่มัวไปเล่นอย่างอื่นทีนี้